อันเนี้ย เพลงสมัยแม่สาวๆเลย หนูปักหมุดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ อุ๊ยมีคนบอกว่าหล่อมากขอบคุณนะครับจอมทัพคิดถึงพี่อั้นในแว่นเขียวๆด้วยคือไฟข้างหน้าไหมนี่ไง ทุกคนไม่ต้องตกใจอะไรวันนี้เออไม่ได้โกนหนวดเฉยๆ แม่ลองพิมพ์มันสิ คือมันเป็นอะไรอ่ะ ทุกคนปักหมุดมันไม่ขึ้นเนาะ หนูกดปักหมุดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านด้วยนะครับเสียงชัดภาพชัดอุ้ยช็อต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 ทำไม เพลงดอกจำปาหนูร้องเป็นทั้งเพลงนะ เอาไหมเอาไหมหนูจัดให้ก่อนเลย ไหนๆมันก็ขึ้นอันดับแรกด้วย ปรับคีย์ก่อน ไม่ได้โกนหนวดดอกไม้ที่เมิดกินก็ไร้ซึ่งแมงดมดอก สิ้นกลิ่นหอมจำยอมร่วงโรยสู่ดิน เปรียบใจเขาที่เศร้าหักเจ้าดอกไม้บอทันตั้งหลักเคยบอกหัก วันนี้เป็นบอกลา เจ้าจำปาหากว่าเจ้าใจพังเพ คนโลเลสิไปเสียได้เหตุยัง แห้งเหี่ยวเฉาแต่เจ้ายังแตกช่อไม่เบ่งบานอีกครั้งจำปายังรุ่นกินหอมไปฟุ้งป่า ดอกจำปาไปบานพิษบอนแตกช่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าขอ ง เพลงนี้เหมาะกับลำลำเนาะ จุดดำๆด้านบนตรงหนวดไฝใช่ไหมไฝ เออเม็ดมันใหญ่ขึ้นเนาะ ร้องเพลงหลุดขับอะไร ใจที่ลอยลองให้จ้องหัวใจเจ้าคืน อย่าไปฝืนไปบืนเพิ่นเป็นศิลา เพิ่นบ่ฮักเพิ่นทิมปาดอกจำปายังเป็นจำปาเจ้าไก่ยา คืดหลายอย่าเศร้าเลย ดอกจำปาไปบานพี่มองแตกช่อนพี่มองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพี่เส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ดอกจำปาไปบานที่มองแตกช่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ขอบคุณครับจบไปนะฮะกับเจ้าดอกจำปาเฮ้ยเรามาเคลียร์กันเรื่องปักหมุดได้ไหม ปักไม่ได้สิ ทำไมอย่างนั้นนะ